ขอเชิญร่วมหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัย หลวงพ่อพุทธมงคลรังสี หลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลอง หน้าตัก ห้าจุดหกเก้า เมตร สูง แปด เมตร รวมความสูงพร้อมแท่น สิบสี่ เมตร ณ วัดบางนา ตำบลบางโพเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี กำหนดการเทปูนหล่อองค์พระพุทธรูป ซึ่งตรงกับงานครบรอบวันมรณภาพ หลวงปู่เสง จันทรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำพิธีบวงสรวง เวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที และทำการเทปูนองค์พระพุทธรูป เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที ประธานเทปูนองค์พระพุทธมงคลรังสี หลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลอง ประธานฝ่ายสงฆ์พระเทพรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัด ประธานฝ่ายฆราวาส คุณชาญพวงเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เทปูนหล่อองค์พระพุทธมงคลรังสี หลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลอง เทปูนวันเดียวแล้วเสร็จ ขณะนี้ทางวัดได้กำลังก่อสร้างฐานองค์พระพุทธรูป ยังขาดจตุปัจจัยจำนวนมาก ดังนั้นจึงใคร่ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ร่วมเทปูนหล่อองค์พระพุทธมงคลรังสี หลวงพ่อวัดไร่ขิง โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านเทอญ ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันเทปูนหล่อองค์พระพุทธรูปให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลในภพนี้ด้วยเทอญ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้